สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับนะครับ กับ เอ็ม บริการ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอ่ออันนี้ลูกค้านำเครื่อง Honda GX35 มาให้ซ่อมนะครับ ลูกค้าว่า ใช้ไปแล้วก็ดับ เออมา เช็คเบื้องต้นนะครับ ดึงดู ได้ยินไหมครับเสียง เดี๋ยว ช่างจะถอดรื้อดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกอีกรอบ ขอรื้อก่อนนะครับ ว่า เกิดจากสาเหตุอะไร โอเคครับรื้อแล้วเรียบร้อย มาดูกัน อันดับแรกดูเสื้อกันนะครับ ไม่เอ่ย นะครับ ลายนะครับ เสื้อลายเป็นเส้นเลย สองข้าง เสื้อลาย นี่นี่ชัด ครับลาย เสื้อเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ลูกสูบ เดี๋ยวดูลูกสูบกัน สูบก็ลายนะครับ แล้วก็ ที่ดังแกรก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 นี่ก็ มาจาก สลัก รูสลักหลวมนะครับ นี่ โยกได้ สลักไม่ค่อยสึกนะครับ สึก ตรงรูสลักตรงลูกสูบจะสึก เพราะว่า เนื้อเนื้อเหล็กสลักจะแข็งกว่าลูกสูบ ส่วนมากก็จะหลวมนี่แหละครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องมีเสียงดังแกะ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 นะครับ บางคนก็คิดว่าวาล์ว ไม่ใช่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ครับรวมทั้งสอง สองฝั่งเลย แต่ลูกปืนตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเสียนะครับ เพราะมันใกล้ตัวเอ่อตัวดูดน้ำมันตัวรูรูน้ำมันเข้า ปกติปืนปกตินะครับสองข้างนี้ แล้วก็คาดก็หมด คาดก็หมดนะครับ เอ่อเดี๋ยวก็ ล้างนะครับล้างแล้วก็จะแจ้งราคาลูกค้า ลูกค้า request มาว่าอยากได้เสื้อแท้ของแท้นะครับ ของแท้ก็จะมีก็เสื้อนะครับ เสื้อชุดบนชุดล่างตัวล่างตัวบนตัวล่างลูกสูบ แหวนสลักแท้ คัดแท้นะครับเรามีอยู่ โอเคครับเดี๋ยวจะล้างแล้วก็ เช็คราคาอะไรแล้วก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าโอเคกับราคาหรือหรือไม่ เราถึงจะซ่อมนะครับ โอเคครับ อ่ะครับมาต่อกันเลยตอนนี้อะไรที่สั่ง มาแล้วนะครับ นี่เราเอาให้ดูกัน เสื้อนะครับ เสื้อแท้ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า Honda ตัวบนนะครับ ยังดีนะมีกระเดื่องมาให้ เสื้อตัวบน แล้วก็ เสื้อตัวล่าง ตัวล่างนะครับ ลูกสูบครับ ลูกสูบแท้ อืมของลูกสูบ แล้วก็แหวน หัวเทียนนะครับหัวเทียน อันนี้ วาล์วน้ำมันนะครับ วาล์วน้ำมันแล้วก็น็อต อันนี้ทางร้านใจดีแถมมาให้นะครับผมไม่ได้สั่ง มีแถมมาในกล่องให้ด้วย ขอบคุณครับ <coughs> แล้วก็ ชุดซีลนะครับสองข้างตัวเล็กตัวใหญ่ แท้ แล้วก็สลักลูกสูบแท้ครับ วาล์ว แล้วก็วาล์วไอดีไอเสีย แล้วก็แผ่นประเก็นคาบูครับ นะครับอะไรครบพร้อมประกอบ อันนี้ก็ แท้นะครับชุดแข็ง นี่ล้างเรียบร้อย ก็เหลือแต่ถอดน็อตหลักนะครับ น็อต หลักถ้วยเสีย ที่ไม่มีมาด้วย เราถอด นี่ก็ ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็ เป็นหลักฐานให้ลูกค้าดูด้วยว่าเราเปลี่ยนอะไรมั่ง เราไม่มีหมกเม็ดนะครับ เปลี่ยนตาม ที่แจ้งไว้เลย โอเคครับเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วจะมาถ่ายชมให้ดูแล้วก็ฟังเสียง ว่าจะเป็น ยังไง เรียบร้อยครับประกอบเสร็จเรียบร้อย มาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเหมือนตอนออกมาจากโรงงานไหม โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวส่งงานลูกค้า โทรแจ้งลูกค้าเหลือลูกค้ามารับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ